สวัสดีครับ CANkeeperkrub วันนี้จะพามา preview ถุงมือผู้รักษาประตู อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ วันนี้มาในแบรนด์ Adidas นะครับ เป็นรุ่น ADIDAS ACE TRANS Pro ไซส์ สิบจุดห้า นะครับ ปกติผมใส่ เก้า มือผมจะใส่ เก้า นะครับ วันนี้เป็นสีเขียวดำนะ นี่ดูการตัดเย็บจะเป็น negative cut นะครับ ตัดเย็บแบบซ่อนตะเข็บ ตัวโฟม ตัวโฟมจะเป็นตัว Evo Zone Tech นะครับ เป็นตัวก่อนหน้า ยู อาร์ จี นะครับ จะเป็นโฟม Two Tone นะครับ ขาวกับเขียวนะครับ มีที่กันโซนเขาเรียกกันโฟมถลอก เย็บมาให้ด้วยนะครับ ตรงตรงส้นมือนะครับ เวลาถลายอะไรอย่างนี้ หลังมือก็จะเป็น นีโอพรีนครับ นีโอพรีน ส่วนชกน่าจะเป็นประมาณยางหรือซิลิโคน น่าจะเป็นยาง ยางนะฮะ แปะ อันนี้จะไม่มี finger safe นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Adidas สกีเฟล็กติดไว้อยู่นะครับ สายรัดเป็นแบบ สอง สองรอบ สองทบนะครับ ข้อมือก็จะเป็นนีโอพรีนฮะ แล้วก็มียางยืดอยู่ตรงตรงปลายนิดนึง น่าจะกระชับมือดี คู่นี้ผมได้มาจะเป็นเป็นมือสองนะครับ เป็นถุงมือที่ใช้แล้ว แต่ว่าสภาพยังยังถือว่าดีมากนะ เกรด A เลย ทำการ pre-wash เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงาม เรามาดูว่าการสวมใส่นะครับ คู่นี้เป็นไซส์ สิบจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าเหลือเยอะพอสมควรแต่ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าแบบหลวมไป นิ้วชี้เหลือนิดเล็กน้อยครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนติเมตร แต่ว่าโอเครับได้นะฮะ จริงๆถือว่าพอดีมากๆสำหรับคนใส่ ใส่เบอร์เก้าแบบผมนะฮะ สายรัดสองทบนะครับ กัสเซเป็นเป็นยางทำให้แบบเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกว่า อิสระดีฮะ โฟม Evo Zone Tech ก็ถือว่า หนึบดีนะ นี่ คือถ้าเบอร์สิบน่าจะน่าจะพอดี แต่ใน สิบจุดห้า ก็จะอาจจะเกินไปนิดนึงครับ แต่ถือว่าโอเคมากๆ สามารถใส่สองข้างได้เลย ใส่เองได้นะครับ พูลูป จริงๆผมก็ใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ ก็ถือว่าใส่ไม่ยากเพราะด้วยความที่ไซส์ เป็นไซส์ที่ oversize ของผมด้วยนะครับ การพันสองรอบ ก็ถือว่าแน่นดีครับ ใส่ไม่ยากนะครับ สัมผัสกับลูกฟุตบอลคือ สัมผัสได้เบามากๆนะฮะ สัมผัส สัมผัสแบบง่ายแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ นิ้วสามารถเคลื่อนไหวได้อิสระจริงๆเลย เหมาะกับคนที่แบบชอบสาย speed นะฮะ สาย speed เหมาะกับคู่นี้มาก สวยงามครับ สวยงามสมราคาแบรนด์ระดับโลกนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ